ตำนานแอตแลนติส อาณาจักรที่หายสาบสูญและการค้นพบ ในท้องทะเลลึกที่ลึกยิ่งกว่าความจินตนาการ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับอารยธรรมที่รุ่งเรืองเหนือคำบรรยาย แอตแลนติส อาณาจักรที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญก้าวหน้าสูงสุดและอำนาจที่ยิ่งใหญ่ แม้ผ่านยุคสมัยมาเนิ่นนาน ความลี้ลับของแอตแลนติสยังคงดึงดูดนักสำรวจ นักปราชญ์ และผู้เชื่อในตำนานต่างๆอย่างมั่นคง นักปรัชญากรีกชื่อดัง เพลโต ได้บรรยายเรื่องราวของแอตแลนติสในงานเขียน Timaeus และ Critias โดยอธิบายถึงอาณาจักรที่งดงามดั่งสวรรค์และล่มสลายภายในวันเดียวผ่านภัยธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ แต่มันเป็นเหตุการณ์จริง หรือแค่บทเรียนเชิงเปรียบเทียบ ทำไมแอตแลนติสจึงเป็นเรื่องเล่าที่ก้าวข้ามกาลเวลา เพราะมันไม่ใช่แค่อารยธรรมที่สาบสูญ แต่มันเป็นคำเตือนเรื่องพลังอำนาจและความหยิ่งทะนงของมนุษย์ เรื่องนี้สะท้อนคุณค่าความศิวิไลซ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ เพลโตได้บรรยายแอตแลนติสไว้ว่าเป็นเมืองที่ล้อมรอบด้วยแหวนคู่น้ำ ภายในเมืองเต็มไปด้วยพระราชวังทองคำและโครงสร้างที่งดงามเกินจินตนาการ จินตนาการถึงแอตแลนติสทำให้มันยังเป็นแบบจำลองของความฝันอันสูงสุดที่กลายเป็นความทรงจำอันเลือนรางไป ผู้เล่าตำนานได้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่แอตแลนติสต้องเผชิญ เช่น แผ่นดินไหวที่รุนแรง และคลื่นทะเลยักษ์ที่กลืนกินทั้งอาณาจักรที่รุ่งเรืองในเพียงวันเดียว ภาพของเมืองที่จมหายไปในทะเลลึกสร้างทัศนียภาพที่น่าสะพรึง พร้อมกับเป็นบทเรียนสำคัญของความลำพอง เรื่องราวของแอตแลนติสก่อให้เกิดข้อถกเถียงอย่างกว้างขวาง นักวิชาการบางคนมองว่าแอตแลนติสเป็นเพียงเรื่องเล่าเชิงศีลธรรมที่สะท้อนอำนาจและการลงโทษ ขณะเดียวกัน อีกกลุ่มหนึ่งกลับเชื่อว่าแอตแลนติสคือความจริงที่ถูกเลือนหายไป นักสำรวจได้กล่าวถึงสถานที่หลายแห่งที่อาจเป็นแอตแลนติส และนี่คือจุดที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุด เกาะซานโตรนี การระเบิดครั้งใหญ่ของภูเขาไฟ มีการเชื่อมโยงกับการล่มสลายของแอตแลนติส ถนนใต้น้ำบิเมนี แนวหินโบราณในทะเลบาฮามาสที่อาจเคยเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมโบราณ แอนตาร์กติกา สมมติฐานที่ว่าแอตแลนติสอาจซ่อนตัวอยู่ใต้ธารน้ำแข็งทางใต้สุดของโลก ด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นการสำรวจส่วนที่เคยหาได้ยากในมหาสมุทรลึกเริ่มกลายเป็นไปได้ ตั้งแต่ภาพถ่ายดาวเทียมไปจนถึงอุปกรณ์โซน่าสมัยใหม่ นักสำรวจใต้มหาสมุทรยังคงหวังว่าจะพบหลักฐานที่ประกันว่าแอตแลนติสมีอยู่จริง นักคิดบางคนตั้งคำถามว่ามีหลักฐานบางอย่างที่ถูกซ่อนเร้นไว้โดยเจตนา เรื่องของแอตแลนติสกลายเป็นปลายปมที่บ่งชี้ถึงการหักล้าง หรือเกินกว่าที่มนุษย์จะยอมรับได้ ระหว่างพยายามเข้าใจว่าแอตแลนติสคืออะไร เราพบกับตัวอย่างอารยธรรมที่เคยหายไปก่อน เช่น โดวากาแห่งอินเดีย และเฮราคลีออนแห่งอียิปต์ สิ่งเหล่านี้ยืนยันว่าความอัศจรรย์จากอดีตอาจคงอยู่นอกเหนือจินตนาการของเรา นักโบราณคดีและนักปราชญ์ได้พยายามวิเคราะห์ธรรมชาติของแอตแลนติสในหลายแง่มุม ขณะที่บางคนท้าทายว่าแอตแลนติสเป็นเพียงสัญลักษณ์ แต่ก็มีอีกกลุ่มที่ยังคงเชื่อในตำนานนี้อย่างแน่วแน่ บางตำนานอ้างว่าแอตแลนติสเป็นผู้ริเริ่มนวัตกรรมที่ก้าวหน้าที่สุดของยุค ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีเพื่อกักเก็บพลังงาน หรือการออกแบบเมืองที่ล้ำหน้า สิ่งนี้ทำให้แอตแลนติสเหมือนเป็นภาพสะท้อนแห่งความเป็นไปได้ในอนาคต โลกภาพยนตร์ นิยาย และเกมต่างได้ถ่ายทอดภาพลักษณ์ของแอตแลนติสในหลายรูปแบบ แม้ว่าจะถูกปรุงแต่ง แต่ก็สร้างเสน่ห์ใหม่ให้แก่เรื่องเล่าของอารยธรรมที่หายสาบสูญนี้ แอตแลนติสอาจถูกค้นพบในสถานที่แห่งหนึ่ง หรือยังคงซ่อนตัวอย่างลึกซึ้งภายใต้ความลี้ลับแห่งธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมที่เคยมีชีวิตจริง หรือเพียงเรื่องเล่าหนึ่งในสิ่งที่แอตแลนติสมอบให้มนุษย์คือแรงผลักดันแห่งความสงสัยใคร่รู้ และความงดงามแห่งการสำรวจ ในท้ายสุดบางที ความล้ำค่าที่แท้จริงของแอตแลนติสอาจไม่ใช่อารยธรรมที่สูญหาย แต่เป็นความฝันที่ที่ไม่มีวันลบเลือน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เปิดประตูสู่อดีตแห่งขุมความรู้ที่เปี่ยมด้วยเรื่องราวน่าทึ่งไปกับเรา